ผมก็ฟังแล้วรู้สึกดี เพราะว่าการ
ค่ะ
snooze เนี่ยเคยไปอ่านเจอนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นการสร้างนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง
อืม ใช่ใช่ใช่
ถ้าคนที่กด snooze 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 ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นนิสัยนี้กับเรื่องอื่นๆด้วย
ถูกต้อง
อืม
ค่ะ อันนี้คือไม่เป็นเพราะ
มิติในการทำได้ต้องยังไงฮะสมมติคุณผู้ชมดูอยู่แล้วเป็นคนชอบกด snooze เนี่ย เลิกเลยไหม
เลิก
หักดิบไปเลย
ยากอะไร ไม่ snooze กดกดปั๊บลุกเลย ลุกเลย
มันอาจจะต้องเซตความรู้สึกนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนนอนไหมว่าถ้านาฬิกาปลุกดังคือตื่น
ไม่ต้องก่อนนอนตั้งแต่ตอนนี้เลย
อืมอืมอืม
ตั้งแต่บัดนาว ค่ะ
ต่อไปนี้รุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นจะไม่
ไม่
snooze อีกแล้ว
ใช่คือจ๋าไม่ค่อยเข้าใจคนที่ตั้งเผื่อ จะบอกว่าเออเดี๋ยวจะต้องตื่น6:30
อ่า อ่า
งั้นเดี๋ยวตั้งสักตี 5:30
เผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ชั่วโมงหนึ่ง จ๋าเคยอ่านเหมือนกันอะไรสักอย่างหนึ่งอะบอกว่าการตั้ง
<laughs> อืม
snooze นอกจากจะทำให้นิสัยเป็นคนชอบผลัดวันประกันพรุ่งแล้วอะมันเป็น
อ่า
trigger ฮอร์โมนด้วยนะ
อ่า
มันเป็น trigger ฮอร์โมนด้วยเพราะร่างกายงงอะจะให้หลับหรือจะให้ตื่นอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าในความคิดผมก็คือไปเสีย deep sleep ที่คุณกำลังหลับดีอยู่
อ่า
คุณกำลังอยู่ในช่วงหลับอาจจะ REM ก็ได้นะแต่ว่า
ค่ะ
คุณไปตื่นซะก่อนแล้วคุณก็ต้องกดตัวนอนใหม่
เออแล้วหลับ อืม
มันเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่มันคือทำให้กะเราได้นอนที่แบบไม่ดีอะแล้วมันก็ทำให้นิสัยเราเสียด้วยอะ
อืม จริงจริง
คือมันก็ไม่จำเป็น
อ่า
แล้วก็ รู้ว่าต้องตื่นเท่าไหร่เผื่อเวลาไว้เท่านั้นแล้วก็ตื่นเลย
อืม
แต่ในระหว่างนั้นแค่อย่ากวนก็พอ
มี แล้วก็ทำให้น่าจะส่งเสริมสิ่งที่คุณจ๋าอาจจะไม่ได้พูดเองแต่ผมรู้สึกวันนี้คุณจ๋ามาตรงเวลามาก ฝึกฝนการตรงเวลาด้วยเพราะพอตั้งนาฬิกาเท่าไหร่ทำเลยเวลามาถึงนัดมันก็คือเวลาตรงไง
อ่ะ
เพราะเราเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว
มาก่อนเวลา
เออสุดยอดงั้นคุณเป็นคนไม่ตรงเวลานะฮะคุณมาก่อน
ใช่ค่ะ <laughs> มันโอ้ยมันมาหลายอย่างเลยค่ะคือ
<laughs> โอเค อ่า
หนึ่งคือพอมาก่อนเวลามันจะไม่กดดัน
อ่า
เรามีเวลาเตรียมตัว
อ่าถูกถูก
อ่า มันทำให้ร่างกายเราไม่เครียด
อ่าจริงจริง
คอร์ติซอลเราไม่ต้องหลั่ง
ใช่ใช่
เออ แล้วว่าพอเรามาเราไม่ได้มาสายอ่ะ
อ่า
เราไม่รู้สึกว่าเราทำให้ใครโมโหหรือเปล่า
อ่าจริงจริง
เออ การที่จะแบบ connect กับพี่หนุ่ยจ๋าไม่ต้องเกรงใจว่าแบบเฮ้ยมาสายแล้วแทนที่เราจะได้คุยกันสนุกกลับกลายต้องแบบพี่เขาโกรธหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า อ่า อ่า
พี่อาจจะตึงใส่แต่ว่าพยายามเก็บอาการก็ได้
อ่าอ่าหมายความว่าในกรณีคุณมาสายแต่วันนี้คุณมาเร็วไง
เออแต่วันนี้ ใช
ผมเนี่ยขึ้นมาช้ากว่านิดนึงด้วยซ้ำผมก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหแขกมาก่อนผมก็มีความคอร์ติซอลเล็กน้อยเออ
่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะเราจ๋ามาจากก็ได้สำรวจไงว่าเอ๊ะสตูนี้อยู่ตรงไหนอะไรแสงจัดยังไงนะเออมาฟังสคริปต์สักหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ๋าชอบเตรียมตัว
เออ อ่า อ่า อ่าดีดีดี